สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะไปทานข้าวที่ร้านลับร้านประจำของพวกเรากันนะคะ ไปกันเลย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านรสมือย่านะคะ เดี๋ยวพวกเราไปทานกันเลย
แม่คะช่วงนี้มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำไหมคะ ไม่มีเลยลูก
งั้นหนูขอแนะนำเป็นแอปนี้เลยค่ะ แอป เอ ไอ นะคะ จะช่วยค้นหาทุกอย่างที่เราอยากรู้ได้ ทั้งเมนูอาหารที่เราอยากกินวันนี้ หรือว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆ ได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันโลกของเราใช้เทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน เอ ไอ นั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ช่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมใหม่ๆ ช่วยในการตัดสินใจผ่านการวิเคราะห์ข้อมูล หรือทำให้ชีวิตประจำวันของเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เอ ไอ นั้นสามารถช่วยเราในชีวิตประจำวันได้หลากหลาย เช่น การให้ เอ ไอ ช่วยคิดเมนูอาหารเย็น หรือการให้ เอ ไอ ค้นหาสูตรอาหารที่เราต้องการ และวันนี้พวกเราได้ให้ เอ ไอ ช่วยคิดเมนูอาหารเย็น พร้อมทั้งให้ เอ ไอ ค้นหาสูตรอาหารที่เราต้องการได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราให้ เอ ไอ ช่วยคิดเมนูอาหารเย็นให้ พวกเราก็ได้ไปสั่งอาหารกับทางร้าน และนั่งรออาหารค่ะ ระหว่างรออาหารเราแวะชมบรรยากาศของทางร้านสักครู่ค่ะ และนี่คือหน้าตาอาหารที่พวกเราใช้ เอ ไอ ในการช่วยคิดเมนูอาหาร และช่วยค้นหาสูตรอาหารค่ะ
วันนี้อาหารอร่อยมากค่ะสำหรับพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ร้านรสมือย่านะคะ